สวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะ หลังจากเขาหน้าไปแล้วก็ว่าพี่น้องหาอยู่หากินก็ตามปกติแล้วครับ บ้านนี่คำคำ เก็บของซอยพอวันนี้แล้วเราก็วันนี้ก็ เลยมาใส่ตุ่มให้พี่น้อง ใส่ตุ่มไปก็เลยพาพี่น้องมายามเช้าๆครับมันจะสวยมากมีแนวไปทางอื่นครับ นี่พอต้นเลี้ยวแล้วพี่น้อง ติดกันนะครับหน้าไม่ใช่ แต่ว่าหน้าผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยครับ เกี่ยว รถมาซอยกันสองคันครับจังแล้ว บ่หมันนะครับโอ้ที่สิบหาที่ตกกันปีนี้ตก น้ำเต็มให้หน้าพอรอคือเขาพี่น้องปานเดือนหกครับ <laughs> เบิ่งตุ่มน้ำกันครับหลังแรก ไปบ้านคำๆครับ เบิ่งกันมาสิมันบ่ สิมีแนวเขาบ่คือน้ำท่วมบูน้ำไหลมาบ่ซ้อครับ น้ำ ผ่านกับเดือนหกพี่น้องเอ้ย นี่ถือกันบ่ โอ้ถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่ สองตัวครับ วันนี้บ่ถือถืออยู่ครับ สองไร่เลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันอีกหลังนึงครับ ทั้งล่างหมดละครับ เดี๋ยวอนุญาตโปรโตคอลพี่น้องเนาะครับ มันจะบรรลุออกได้ครับ สองลาย เป็นแจ๊ะแจ๊ะผมไม่ต้องบ่ใหญ่หรอกครับ เพราะพ่นจะแซ่บไปละ บังเอิญผมผันบ่นผมมากินกบด้วยพี่น้องนะ หาอะไรอยู่ครับ หาอะไรเจ้าบ่มากินครับ อ๋อคือบ่ออก สิรอเต้นลงน้ำสิเตียนี่ ออกไป ออกแล้วแม่น สั่นจนว่า อ๋อออกแล้วฮะนี่ เนี่ยจนอีแมงแตง เอาไปอย่างก่อนครับ เบื้องหลังน้ำกันต่อไป ทั้งล่างหมดแล้วครับอันนี้เอาไปไหนก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งทั้งล่างกันครับ ปล่อยน้ำใส่หน้าไปว่าให้มันขังต่อเฟี้ยงให้มันเน่าครับเพราะได้เป็นปุ๋ยครับ มันก็สิประมาณสัก ได้เดือนกว่าๆอยู่หรอกครับเพราะน้ำมันคือเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ อยู่เพียงขาเขาแหละครับ ปลาก็มีครับ เพราะว่าตอนมาเกี่ยวน่ะน้ำบ่ทันบกหมดครับน้ำเหลือพ้นเหลือแน่ ปลาขวดเขาบ่ได้ออกพี่น้องครับ ปล่อยเปียงปล่อยมาทางเทิงครับก็เลยกากไว้ครับ กากไว้ลองเบิ่ง เป็นไงมันติด ไปการบ่ครับ เบิ่งตุ่มหลังนี้เหมือนกันครับ คือบ่หลังนี่ อันนี้ก็มีน้ำอยู่พี่น้อง อุ้ยมันสิมีติพี่น้องก็ยังกินแต่จะ มีอยู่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  ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ย โอ้ยตัวนึงก็ตาย ตายตัวนึงครับ สงสัยตัวใหญ่กัดมันเห็นได้บูครับ เฝ้าออกเด้อเฝ้าออกเด้อหาเขาเดี๋ยว โอ้ยตายตัวนึงตัวนี้ไหม ถึงสามตัว ตัวนึงตายครับที่มันกบใหญ่กัดมันละ ตัวตรงเตียบอยู่ครับ เตียนออก รุดได้ซะละ นี่หากินแบบอีสานมาเฮาล่ะพี่น้อง มันสี่หาตัวแล้วครับ บางนี้บางไง เริ่มกันดีครับ ปุ่นอีกหลังหนึ่ง คือปุ่นหลังหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ้งน้ำกันหลังนี้ก่อนครับ ไปกุกใหม่ เดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับพี่น้อง ว่ามันนี่ขึ้นมามาเก็บเอาครับ เบิ้งน้ำกัน หลังนี้ที่เขาวะ เพิ่นว่า เจียวเขาแล้วให้เขาดีพะนะเพิ่นว่า คือยัง ตอนเจียวเขาแล้ว พื้นที่มันสิ แปลนครับมันสิเต้นง่ายมันจะไปง่ายมาง่ายแต่ว่าบ่คือ ตอนมันเจียวพี่น้องตอนมันเจียวนี่เขาหนาไปยากมายากเพิ่นเพิ่นว่าครับ สิแม่นคมเพิ่นว่าล่ะครับเพราะว่า ผู้เพิ่นเคยใส่ก่อน เพิ่มกันนี่ครับ โอ้ยตายมือกูแท้ เฮ้ยเนี่ยถือว่า โอ้ยน้ำเต็มขอรอพี่น้องเอ้ยครับ อุ้ยถืออีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้วเฮ้ยมันนี่คือสีหมันเถอะวะ เว้ย โอ้ท่าถึงมันนี่ไหม นั่นโอ้ย สองตัวเก่าแล้วครับ โอ้ย เจี๊ยเจี๊ยมันพี่น้อง เฮ้ย ออกได้ปะ เห็นล่ะอุ้ยออกได้พี่น้อง <laughs> เอาเอาเอา ตัวหน่อยมันเลยออกได้ครับ <laughs> สองตัวอยู่ในนี้ครับ นี่เป็นไง สุดยอดเลยพี่น้องมึงเนี่ยครับ โอ้ท่าเขาท่าเขาท่า เที่ยวเขาแล้วเขาท่าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวก่อนเที่ยวก่อน เที่ยวออกมือที่จ๋าครับ อันนี้ก็ตั้งยากพี่น้องเอ้ยครับเอาพูดเดียว เดียว โอ้ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ตัวนี้ออกรุดได้ครับ หน้าตุ่มบ่ดีพี่น้อง สิได้เฮ็ดไหมอยู่ โอ้ โอ้ มันคือบ่ออก มันจะรอดเต้นออกซะติ นี่ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอด สัวเสียวเลยสัวตุ่มเปียครับ เปียเสียบลด ลวดบุดีครับ ไปเบิ่งกันอีกหลังหนึ่งพี่น้อง อีกสามหลังครับไปลืมกันครับ ไปเบิ่งกันอีกหลังใกล้ๆเนี่ยพี่น้องใกล้ๆนะครับ นี่ต้องถือสมบัติ โอ้ยถือแล้วพี่น้อง นี่ ตัวหนึ่งอ๋อตัวเดียวเขาก็แล้วครับ ไปเดี๋ยวจะโคกันพี่น้อง เดี๋ยวสองหลังตั้งเทิงครับนี่สา นี่พี่น้องเอ้ยเกิดมาเขาก็ได้พอ เจ้าเขาเจ้าน้ำเราน้ำเต็มทงนั้นท้าเขาครับขนาดโน้นๆ ครับ เปิดเราจะเข้ากันครับ หาอยู่มากินที่บ้านเฮาพี่น้อง หากินไปเรื่อยครับ ตัวนี้ ตัวเดียวน้อยๆอดปอดอยู่พี่น้อง มันก็เฉียดหมวกน้อยครับ นี่ ที่หากินไว้ที่ละครับ โอ้พี่น้อง อีกสองหลังครับไปเพิ่มกันทั้งทึกหมดเลยมันเนี่ย แบบเนี้ย เลาะๆเถียงหน้าบนครับ บึงน้ำนี่พี่น้องเอ้ยครับ มันซ่อนตะน้ำไปละปีนี้ครับ มันจะหอดเดือนสามไหมบ่ยังบ่นี่ ปวด ปลากระบุยตีตีจุพี่น้องครับกูยังเข้าไปตั้งในเอาปลาให้นี่ครับ มันก็เลยยังพี่น้องครับ เป้งออกมานี่เลยมาตึงไว้ครับ ตึงไว้ โอ้ยปลาบืนมาตายพี่น้องจะเสียดายเดี๋ยววะ ปลาดุกอีกตั้งหากตัวเนี้ย โอ้ยพวกนี้ หมดแดงจ่อผลเลยพี่น้อง ตายมาย้อนวันอยู่ครับ โอ้โหคือเก่าเหรอครับ เบิ่นตายจ่อยดอกบุญทรง อ่อนๆ หมดแดงจ่อเพิ่น ครับ ใส่ถุงยางกันพี่น้องใส่ถุงผ้าแหลกันครับ ไปพี่น้อง ไปหลุนสองลำกันอยู่สาน้ำครับ บ่ผ่านจากเทียแล้วอยู่สาน้ำนี่พี่น้องครับ ไปลุ้นกัน มือนี้จะเป็นไง ใส่ไปสองหลังครับ เทียใส่เทียละหลังครับ ใส่สองเลยพี่น้อง ปากกบจะลงมาเรื่อยเลยนะพี่น้องนะครับ จะลงหาน้ำหาบ้างเรื่อยๆคือปลาแหละครับ ลุ้นกันลุ้นกันพี่น้องสองหลังสุดท้ายลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ปลาเหมือนย่างสิแหละครับ นี่ไม่ถือสมบ่ โอ้ยถือปลาเค็กหน่อย แล้วนี่ถือปลาเค็กหน่อยพี่น้อง ปลาเค็กหน่อย อ๋อพอดีแล้วครับถ้าไปใส่มือรุ่น เนี่ยเหลือถ้าไปใส่มือรุ่นนะพี่น้อง อีกครั้งหนึ่งครับ ทางเขามาปุ่น คือบ่หลังสุดท้ายพี่น้อง หลุดเต็มที่ครับ สามเพีย <laughs> อุ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย สามเลยครับหลังนี่ สงสัยหลังอันบ่เขามันมาเขาหลังเดียวมันเอิ่นกันยังไงบุพี่น้องเอ้ย เอิ่นกันมาเขาพี่อะไรบุครับ บิ๊กบิ๊กพี่น้อง พร้อมงามแล้วครับ ถูกผม สองครับไป นี่ ถึงไหนสุดยอดเลยพี่น้องมือเนี่ยครับ สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอท่ามือนี่ขอท่า นี่ เขาหน้าไปแล้วก็หากินสิละครับ จากหน่อยติป้าไปเคลียร์ เคลียร์น้ำเพียงรถเหยียบครับ กบปีนี้สิหลายเลยพี่น้องครับพอปีละกายก็หลายครับปีกาย ปีนี้ก็จะติดตัวใหญ่ๆก็ปีกายอยู่ ปีกายนี่ โคตรตัวใหญ่ครับ ปีนี้ตัวตรงก็ปีกายอยู่ครับ เทไปผงผาแลกันพี่น้อง นี่ไม่ออก นี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ มา เยี่ยมเยี่ยม มันก็เสมอพี่น้อง เอ้ยมึงเนี่ยครับ ตัวป้อมงามเหรอครับ สิบกว่าตัวมือนี่ สมมือได้ทีละหกตัวเจ็ดตัวครับมือนี้ได้สิบกว่าตัวครับ หมาเราพี่น้องมือนี่ครับ ครับพี่น้อง นี่แหละคือวิถีชีวิตของคนอีสานหาอยู่หากินครับ หากินอีกแบบหนึ่งครับหลังจาก เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำขึ้นเล่ากันแจ้แล้วครับเขาประมาณพี่น้องมื้อนี้ครับ ปีนี้เขาหาทิพย์ผู้ถุงครับ กินบ่หมดดอกพี่น้อง ก็พอได้กินในท่านอยู่ครับ หามื้อนี้ไปนะครับแน่หากบหาปลามื้อนี้ครับ ก็เป็นหลักไปน้ำแน่ครับเสริมไปน้ำแน่ครับ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หมาแล้วครับผมนี่ตัวไม่เปรียบเลยครับ ความกัดกันพี่น้องเอ้ยครับ ขอบคุณขอบคุณ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินให้พี่น้องไปเลี้ยงที่ละครับ เดี๋ยวมันดีมันงามกว่าไปเฮ็ดไปครับอันนี้บ่ดีบ่งามอันนี้เพิ่นน่ะเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหรอกพี่น้องครับ เฮ็ดอะไรเพิ่นบ่ห้ามบ่ปรามนี่ล่ะหาอยู่หากินแบบอีสานมาเฮานี่ล่ะครับ ไปเรื่อย อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลลูกกับสุขภาพพี่น้อง เศรษฐกิจก็บ่ดีนะครับ เอาสู้ไปครับ มันนี่ก็ ลาเสียงน้องกันพี่น้องมันสอบพรไหมพี่น้องสวัสดีครับ